สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar อยู่ใน Hyundai ioniq ห้า นั่นเองครับ เป็นรุ่น First Edition นะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มมาก ๆ เลย สิ่งหนึ่งที่ Wongautocar อยากทดสอบแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้เขานะครับ ก็คือเรื่องระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้นั่นเองครับ ต้องขอบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้กันว่าหลักการทำงานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
การทำงานของตัวระบบเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือทั้งหมดนี้นะครับ มีรูปรถแล้วก็รูปเรือนไมล์ตรงนี้ก็คือจะเป็นการเปิดปิดระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองครับ ถ้าเป็นฝั่งขวาตรงนี้ที่มีรูปบวกแล้วก็รูป pause แล้วก็รูปครึ่งวงรีนะครับ หรือรูป resume นะครับ
ขวาตรงทางแยก
แล้วก็รูปลบตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการใช้ของตัวแป้นขีดตรงนี้ครับที่เป็นสีเงินๆนะฮะก็คือเป็นการน่าจะเป็นการรีซูมแล้วก็การปรับความเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดลงมาจะเป็นรูปรถแล้วก็เป็นขีดๆนะครับ
จุดห้ากิโลเมตร
ก็คือเป็นการเพิ่มระยะของตัวรถนั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นรูปเรือนไมล์อ่าเป็นรูปพวงมาลัยนะครับ เป็นรูปเส้น ก็น่าจะเป็นตัว Lane Keep Assist นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเปิดระบบ Lane Keep Assist ก่อนปุ๊บ หุยทำงานในความเร็วต่ำเลยเหรอ
เหนือไปตามถนนกาญจนาภิเษก
<laughs> จริงดิ โอเค เมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับ ผมต้องบอกงี้ว่า ผมค่อนข้างอึ้งกับระบบที่เขาให้มานะครับ สามารถทำ Lane Keep Assist โดยที่เราไม่ได้เปิด Adaptive Cruise Control ได้ตั้งแต่ความเร็วต่ำเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือโหดมากๆ แล้วก็เมื่อกี้เส้นเลนมันอาจจะชัดเจนก็เลยสามารถ control ให้เรานะครับ แต่ตอนเนี้ยด้วยเส้นเลนอาจจะอ่ะเริ่มชัดแล้วกลับมาเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วครับทำให้เราสามารถใช้ระบบได้เหมือนเดิมนะครับ Adaptive Cruise Control เราไม่ได้ทำนะครับ จะเห็นได้ว่าวิ่งตามเส้นจราจรแบบนี้ โดยที่ผมใช้คันเร่งแบบอย่างเดียวแบบนี้เลยนะเอออ่ะเรามาลองเปิดระบบกันดูนะครับ กดปุ่มตรงนี้ปึ้งนี่เห็นปะมันจะเป็นความเร็วณปัจจุบันที่เราขับขี่ครับ ก็คือ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราลองเปิดไฟเลี้ยวก่อนฟึบในหน้าจอขึ้นกล้องทางด้านซ้ายครับ นี่ แล้วก็มีการแจ้งเตือนในกรณีที่รถเข้ามาใกล้เรานะครับ เผื่อเรื่องความปลอดภัยนั่นเองครับ อันนี้ผมขอชื่นชมมากๆเลยนะฮะในถ้าสมมติว่ากรณีที่เราใช้ความเร็วหรือเราใช้คันเร่งอยู่ขณะเปิด Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวในหน้าจอตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการกระพริบครับ
ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนกาญจนาภิเษก
ว่าเฮ้ย อ่า
ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
เดี๋ยวนะฮะพอดีเปิด Google Map ไว้ <laughs> นั่นแหละฮะ ตัวระบบเนี่ยเขาจะเนี่ยผมแตะคันเร่งเห็นป่ะมันมีการกระพริบอยู่นะ แล้วก็ผมปรับระยะห่างจากรถคันหน้าเป็นหนึ่งนะครับ คือที่จริงแล้วเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยกันสี่ระดับนี่ เห็นปะมันก็จะมีเส้นสีเขียวบอกว่าเป็นระยะปลอดภัยแบบไหนนะฮะ เพิ่มได้ทั้งหมดสี่ระดับ อันเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆ
สามกิโลเมตร
ถนัด ระยะขนาดไหน แต่ให้ผมแนะนำนะ ถ้าขับต่างจังหวัดก็เพิ่มไปสักสามครับ ขับในเมืองอาจจะช่วงรถติด หนึ่ง หรือรถเริ่มโฟสักสองครับ แต่หลักการทำงานหรือการที่ตัวรถเนี่ยเขาเอ่อ อืม แจ้งเตือนแหละนะฮะ เดี๋ยวเรา ลองปิดระบบ Adaptive แป๊บหนึ่ง ดูซิว่าถ้าเราขับอยู่ในโหมดธรรมดาโดยที่เราไม่เปิด Adaptive เนี่ย ตัวพวงมาลัยขึ้นในหน้าจอสีเขียวก็จริงนะครับ แต่เขาจะแจ้งเตือนเราเหมือนตอนที่เปิด Adaptive หรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้จับพวงมาลัยนานนะ อืม ลองดู อ่ะ แจ้งเตือนจริงด้วย เออ อันนี้คือ ระบบความปลอดภัยเขาจัดเต็มมากๆครับ แล้วก็ช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ย ไม่ไม่ละนะครับ ไม่ละแบบปล่อยสนิทแบบนี้นะครับ เขาจะขึ้นเป็นสีส้ม อ่ะ ตอนนี้พวงมาลัยในหน้าจอเป็นสีแดงนะนะ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบที่สุดเลยว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราขับเลนซ้ายสุด แล้วก็เราอยากจะรู้ว่าตัวระบบเขาจะทำงานยังไงนะฮะ อืม เสียงแจ้งเตือนเพราะจัง <laughs> อืม ดูสิ นี่ Lane Following Assist นะครับ Cancel ก็คือเขาแจ้งเตือนจนที่สุดแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะกลับมาทำงานนะครับ ก็ให้เรากดเปิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วกลับมาเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหม คืออันที่จริงเนี่ยผมมองว่าที่เขา cancel เนี่ยอาจจะด้วยเรื่อง เฮ้ย ฉันแจ้งเตือนคุณจนแบบไม่ไหวแล้วนะฮะ คุณอาจจะแบบต้องมาจับพวงมาลัยได้แล้วนะครับ แต่ผมมองว่าถ้า คนหมดสติหรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย น่าจะช่วยเราจอด ให้เราก็ดีนะฮะ อันเนี้ยอาจจะยังต้องรอพัฒนาอยู่นิดนึงนะ อืม แต่อันเนี้ยก็เขาเตือนแบบนานมากนะ จนถึงที่สุดแล้วนะครับ รวมถึง อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิด Adaptive ก่อนนะครับ แล้วก็เราลองกด Cancel ดู ลองกดปุ่มตรงทางด้านขวาเนี่ย กดแบบลงไปนะฮะ อ๋อ นี่ เป็นการกด Cancel นะครับ แล้วก็จะมีตัว Cruise เนี่ยเขียนว่า Standby ไว้ตลอดนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าหลักการทำงานของตัวระบบนี้เนี่ย ที่มันเป็นไอคอนทางด้านขวาเนี่ย ก็คือจะเป็นการปรับ ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรากดลองกด Resume ดูซิ ในปุ่มนี้นะ กดลงไป ปึ๊บ อ่า จริงด้วย เป็นการ Resume ระบบของ Adaptive ที่เป็นค่าเราเซตไว้ในความเร็วนั้นครับ ก่อนที่เราจะ cancel นะครับ เราลองเลื่อนทีละหนึ่งอ่ะผลักขึ้นทีละหนึ่งผลักลงทีละหนึ่งนะครับ เป็นการเพิ่มและลดความเร็วทีละ หนึ่งนั่นเองครับ เราลองดันค้าง อ่ะ เพิ่มความเร็วทีละสิบ นี่จริงด้วยนะครับ แล้วก็ในหน้าจอมันจะมีไอคอนรูปรถ รูปรถเรา แล้วก็เส้นระยะสีเขียวบอกนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการที่ แจ้งเตือนว่าเฮ้ยระยะนี้กำลังปลอดภัย ถ้าในความเร็ว ห้าสิบเอ็ด แล้วเราดูจากคันข้างหน้าที่เราเซต ระยะห่างประมาณสี่เนี่ย ดูจากสายตานะครับ น่าจะห่างสักประมาณเกือบๆห้าสิบเมตรนะครับ อืม อ่ะ เราลองเลี้ยวขวาดู เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วดูตัวระบบค่าเขานี่เห็นป่ะ กล้องขึ้นนะครับ Blind Spot ทำงานสีแดงนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีเสียงแจ้งเตือนเพื่อนๆก็จะได้ยินเนาะอันเนี้ยผมชอบมากๆเลยมันมันเห็นชัดเจนอะว่าเฮ้ยมีรถกำลังมานะครับแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนคือบางคนอะอาจจะแบบลืมไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่เนี้ยเขาช่วยเราได้มากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเข้าโค้งดูนี่ พวงมาลัยยังไม่ขึ้นสีเขียวนะเราประคองไว้ก่อนนะฮะอืม เพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับออกไปเลนใดเลนหนึ่งเนี่ยตัวระบบเขาจะยกเลิกการทำงานเขาจะเหมือนคล้ายๆว่าแต่ว่ายัง standby ไว้อยู่นะ พอตัวรถกลับเข้ามายัง center ของเลนนั้นๆเนี่ย พวงมาลัยก็จะกลับมาเป็นสีเขียวนั่นเองครับ เนี่ยเราจับอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่าพวงมาลัยมันมีการฝืนๆเรานิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเขาพยายามประคองแล้วก็ control ให้เราผมมองว่า เขาเซตมาดีครับแล้วก็การเบรกการ follow อ่าเดี๋ยวผมลองเร่งไปถึงคันข้างหน้าแล้วก็ดูซิว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ อืม
เชื่อว่าพี่ๆทุกคนของเราที่ออกมา
อ่า
น่าจะ
ลองเร่งถึงข้างหน้าอ่าแล้วผมปล่อยคันเร่ง
ใช้
เนี่ย
ตอนนี้
เขาเบรกแบบเนียนๆนะครับไม่ได้แบบหัวทิ่มขนาดนั้นนะครับค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกพอถึงระยะเริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้วเขาถึงจะกด
ที่ นะครับ เดี๋ยวเรา สังเกตนะครับ ตรง นี้นะ จะมี
เบรกหนักกว่าเดิมนั่นเองครับ
ลายซ้าย
แล้วเดี๋ยวผมลองดูว่าเวลาเขาเบรกเนี่ย
เลน ว่าสะพาน
แป้นเบรกเขาจะจมหรือเปล่านะครับ ไม่จมนะอ่าบางคนอาจจะตกใจนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอแป้นเบรกจมลงไปแล้วมันไม่ชินอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ในอเจนดา
นี่หลักการทำงานเขาก็ประมาณนี้นะซึ่งอันที่จริงเนี่ยพอตอนที่วิ่งอยู่ในเลนหรือว่าอยู่ในส่วนการเข้าโค้งนะครับรถคันนี้เขาก็มีการชะลอให้ตามความเร็วนั้นๆนะฮะ แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับอาจจะยังไม่ถึง ความที่เป็นว่าเกาะรถคันข้างหน้าไปยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดดู Google Map แป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเลย โอเคยังไม่ถึงนะฮะ เราก็ อย่าละสายตาไปนะ <laughs> ผมอย่าทำเหมือนผมนะไม่ถูกต้องนะฮะคือเขาช่วยเราให้ขับขี่สบายขึ้นครับเขาไม่ใช่ผู้ขับขี่ผมต้องบอกอย่างนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่า ระบบ Adaptive Cruise Control มาระบบ Lane Keep Assist มาเฮ้ยช่วยให้เราแบบ เฮ้ยไม่ต้องมานั่งใส่ใจกับการขับขี่ทางด้านหน้ารถของเราไม่ใช่นะครับระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist หรือระบบความปลอดภัยต่างๆที่ตัวรถเขามีมาให้เนี่ยเขามีเพื่อช่วย ผู้ขับขี่ครับช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเขาไม่ใช่ผู้ขับขี่นะผมต้องบอกอย่างนี้ผมเตือนทุกครั้งครับที่มีการรีวิวเกี่ยวกับระบบนี้นะอืมผมต้องบอกอย่างนี้นะครับหลายๆคนอาจจะลืมไปอาจจะเผลอไปก็เป็นได้นะครับ อืม นี่
เน้นย้ำพี่ๆนะครับกงสิบสามนะครับเตรียมเข้าซ้ายใต้สะพาน
โอเค
สี่สามห้าหกนะครับ
นี่ลองตัวระบบดูกันไป คือเมื่อกี้เราก็มีการทดสอบในโค้ง ลองในโค้งแล้ว เออ ก็เนียนนะ แต่ว่ามันอาจจะมีแกว่งๆนิดนึง หรือตอนที่จังหวะแบบขึ้น แล้วก็เจอทางที่แบบตัวรถเนี่ย เหินไปหน่อยนะฮะ แบบขึ้นสะพานแล้วก็หน้าเชิดนะครับ หรือว่าตอนลงสะพานเนี่ยมีมุมหักนะครับ พวก เอ่อ ระบบ Lane Keep Assist ส่วนใหญ่เขาใช้กล้องทางด้านบนครับ ในการอ่านค่าเส้น ผมต้องบอกอย่างนี้ ก็เลยอาจจะมีแบบหลุดๆไปบ้างเล็กน้อยนะครับ นั่นแหละ แต่เราก็ยังสามารถ control ได้นะครับ แต่เนี่ยวิ่งเนียนๆเนี่ยรถเบรกออกมานิดนึงเขาก็เบรกแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นความเร็วมันตกนะครับ คือเข้ามาในระยะที่ รัศมีตัวกล้องเขาอ่านเจอเนี่ยก็เบรกให้แล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองในเมืองในความเร็วต่ำนะ รถปาดอาจจะยังไม่เต็มคันหรือตัวระบบเนี่ยเขาเห็นว่าตัวรถมันยังไปได้นะครับ เขาก็ไม่ได้เบรกอะไรเรา อันเนี้ยเพื่อนๆต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ในการทดสอบหรือว่าใช้ระบบนี้นั่นเองครับ เป็นไง หลักการทำงานคือง่ายไหม เป็นการที่ช่วยให้เราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เซตความเร็วเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ แล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆ หรือเราไม่ต้องใช้ระบบ Adaptive ก็ได้ แล้วก็เราใช้ Lane Keep Assist ในการขับขี่แบบปกติก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็นอะไรที่อยากให้เพื่อนๆลอง เพราะว่าระบบนี้เนี่ยเขาช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ให้เราผ่อนคลาย ให้เรารีแลกซ์ในการขับรถไกลๆ หรือว่าขับรถในเมืองนั่นเองครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Hyundai มากๆเลยนะครับ ที่ชวนเรามาทดสอบรถ Hyundai ioniq ห้า รุ่น First Edition คันนี้นั่นเองครับในวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับในวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย